ใครเป็นผู้คุมตลาด Forex และส่งผลต่อสกุลเงินทั่วโลกอย่างไร ไม่ว่าท่านกำลังมองการเทรด Forex เป็นหนทางในการสร้างรายได้เสริม หรือเป็นงานที่สร้างรายได้หลักตลาด Forex ก็เป็นโอกาสที่ดีเนื่องจากเป็นหนึ่งในตลาดการเงินที่มีการซื้อขายมากที่สุด นักลงทุนทั้งรายใหญ่ และรายย่อยหลายล้านรายต่างเข้ามาในตลาด โดยไม่รู้ว่าใครที่เป็นเจ้าควบคุมตลาด ในบทความวันนี้เราจะมาพูดถึงผู้ที่มีอิทธิพล เป็นเสาหลักที่มีผลต่อตลาด FX ในแง่มุมต่างๆ ถ้าท่านรู้จัก และเข้าใจผู้ที่ควบคุมตลาดท่าน ก็จะเข้าใจว่าตลาดเคลื่อนไหวอย่างไรทำให้ท่านสามารถคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงของราคาที่อาจเกิดขึ้น และใช้กลยุทธ์ Forex ตามสถานการณ์นั้นๆ ใครคุมตลาด Forex เป็นคำถามที่ดีที่มือใหม่หลายคนมักมองข้าม ซึ่งโดยปกติมี 4 กลุ่ม หรือเครือข่ายหลักที่คอยควบคุมตลาดรวมถึงวิธีการกำหนดราคาและแนวโน้ม ซึ่งเป็นเครือข่ายจากทั่วโลกแน่นอนว่ามันรวมไปถึงธนาคารหลักๆของเมืองที่ใหญ่ที่สุดของตลาด Forex ได้แก่ นิวยอร์ก ซิดนีย์ โตเกียว และลอนดอน ธนาคารส่วนใหญ่มีเจ้าของเป็นบริษัท และสถาบันการค้าต่างๆ แต่ก็ไม่ได้เป็นเพียงผู้ดำเนินการในตลาดการค้าสกุลเงินโลกเท่านั้น แต่ยังมีกลุ่มอื่นๆ ที่มีบทบาทสำคัญเช่นกัน เสาหลักที่คอยคุมตลาด FX อย่างที่ทราบกันดีคู่สกุลเงิน Forex เป็นหนึ่งในตราสารที่มีการซื้อขายมากที่สุด แต่ไม่ได้มีใครเพียงกลุ่มใดกลุ่มเดียวที่คอยควบคุมตลาด แต่แบ่งออกเป็น 4 กลุ่มหลักๆ ดังนี้ 1. ธนาคารกลางและสถาบันของรัฐ 2. ผู้จัดการการลงทุน และกองทุน hedge fund รายใหญ่ 3. ไมเอกบริษัทข้ามชาติ และองค์กรระดับโลก 4. นักลงทุนรายย่อย หรือผู้ประกอบการ คราวนี้ลองมาดูกันแบบละเอียดว่า แต่ละกลุ่มส่งผลต่อการซื้อขาย Forex อย่างไรบ้าง ธนาคารกลางและรัฐบาลมีหลักการเดียวกัน นั่นคือการเข้าแทรกแซงตลาดเพื่อควบคุมราคาสกุลเงิน หรือปรับเปลี่ยนมูลค่าเมื่อจำเป็นภารกิจหลักของพวกเขาคือการจัดการการค้าระหว่างประเทศ ด้วยการถือครองหุ้นแลกเปลี่ยนภายในและดูแลหน้าที่ทางเศรษฐกิจพื้นฐาน ธนาคารกลางใช้อัตราดอกเบี้ยและจัดการกับการขึ้นลงของราคาสกุลเงิน ซึ่งส่งผลกระทบสำคัญต่อตลาด Forex กองทุน hedge fund และผู้จัดการการลงทุนมักจะซื้อ และขายสกุลเงินจำนวนมาก ผ่านทางกองทุนบำเหน็จบำนาญเงินบริจาค และมูลนิธิประเภทอื่น ๆ ช่วยให้พวกเขาทำการเก็งกำไรได้ บริษัทข้ามชาติมีส่วนเกี่ยวข้องในการทำธุรกรรมการนำเข้าและส่งออกด้วยสกุลเงิน รวมถึงสกุลเงินต่างประเทศทำให้พวกเขาสามารถชำระค่าบริการและสินค้าต่างๆ ได้ และเมื่อเกิดวิกฤตต่างๆ องค์กรเหล่านั้น จะต้องป้องกันความเสี่ยง จากอัตราแลกเปลี่ยน เพื่อให้มั่นใจถึงความปลอดภัยของสินทรัพย์ และประเภทการลงทุนอื่น ๆ นักลงทุนรายย่อยเป็นเพียงกลุ่มคนจำนวนน้อยในตลาด โดยมีการซื้อและขายคู่สกุลเงิน โดยใช้กลยุทธ์ Forex หลาย ๆ แบบ โดยอาศัยตัวบ่งชี้ทางเทคนิครูปแบบราคาแนวรับและแนวต้าน และอื่น ๆ หน้าที่ของตลาด Forex Market ที่มีผลในระดับโลก อย่างที่ได้บอกไปแล้วตลาด FX นั้นมีความสำคัญอย่างมาก เป็นเวลากว่าหลายทศวรรษที่ตลาด Forex เปลี่ยนรูปแบบต่างๆ ทางธุรกิจเห็นได้จากผลลัพธ์ของความร่วมมือระหว่างบริษัทต่างชาติบุคคล และสถาบันต่างๆ ทั่วโลก ตัวกำหนดมูลค่าสกุลเงิน อุปสงค์และอุปทานเป็นตัวกำหนดหลักของค่าเงินในขณะเดียวกันมันก็ไม่ใช่ปัจจัยเพียงอย่างเดียว ที่มีอิทธิพลต่อราคาสินทรัพย์แต่ยังมีปัจจัยอื่นๆ ได้แก่ การพิมพ์ธนบัตรราคาสินค้าและค่าบริการต่างๆ ในต่างประเทศสภาวะทางการเงินของประเทศสถานการณ์หนี้สินของประเทศและการเมือง ยกตัวอย่างการพิมพ์ธนบัตรเป็นหนึ่งในวิธีที่เสี่ยงที่สุด ในการจัดการกับเศรษฐกิจที่ย่ำแย่เพราะยิ่งพิมพ์เงินออกมามากมูลค่าของสกุลเงิน ก็จะยิ่งลดลงไปมากเท่านั้นตรงกันข้าม เมื่อพิมพ์เงินจำนวนน้อยมูลค่านั้นย่อมสูงขึ้น นอกจากนี้สถานะทางเศรษฐกิจก็อาจมีบทบาทสำคัญมากเช่นกันในช่วงภาวะถดถอย ขณะที่ประเทศประสบกับอัตราการว่างงานสูงการใช้จ่ายของผู้บริโภคต่ำ และไม่มีศักยภาพในการขยายธุรกิจ และการเติบโตทางเศรษฐกิจ ประเด็นทางการเมืองและปัจจัยอื่น ๆ อาจมีบทบาทสำคัญเช่นกันแน่นอนว่า จะขึ้นอยู่กับระดับของการมีส่วนร่วมทางการเมืองระดับของการคอร์รัปชัน และการปฏิบัติทางเศรษฐกิจที่ผิดกฎหมายทั่วไปที่เกิดขึ้น แนวทางการเทรด Forex เทรดเดอร์แต่ละรายเลือกสไตล์ในการซื้อขาย โดยขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนอย่างไรก็ตามกลยุทธ์ Forex แต่ละแบบจะต้องมีเป้าหมายการซื้อขายที่ชัดเจน และวิธีการที่โปร่งใส เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ต้องการท่านอต้องรู้ว่าท่านต้องการอะไรจากตลาด Forex และมีแผนที่จะทำตามแผนอย่างไรการเทรดสกุลเงินแบบไม่มีเป้าหมายอาจทำให้ผลลัพธ์ไม่เป็นไปอย่างที่หวัง ขั้นตอนเบื้องต้นในการเทรด 1. เลือกโบรกเกอร์ Forex ที่น่าเชื่อถือและไว้ใจได้ 2. ยึดเทคนิคการเทรดและเทรดตามแผนเหล่านั้น 3. หมั่นศึกษาตลาดวิเคราะห์การเทรด ในแต่ละครั้งว่ามีจุดดีจุดด้อยอย่างไร 4. ตัดสินใจอย่างรอบคอบและเหมาะสมตามสภาวะตลาด สรุปเกี่ยวกับกลุ่มอิทธิพลตลาด Forex วิธีเดียวที่จะเทรด Forex ให้ประสบความสำเร็จคือการทำความเข้าใจถึงความซับซ้อน และกระบวนการทั้งหมดของตลาดที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา มีนักเทรดในตลาดจำนวนมาก และแรงผลักดันที่มีอิทธิพลต่อราคาสกุลเงิน ซึ่งเป็นประเด็นที่มือใหม่ ควรให้ความสำคัญเพื่อให้สามารถเทรดได้อย่างมืออาชีพ แต่ทุกวันนี้นักเทรดสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลและช่องทางการศึกษา Forex ได้ไม่รู้จบเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับตลาดให้ได้มากที่สุด ดังนั้นเราขอแนะนำให้ท่านหมั่นศึกษาให้มากๆ เพื่อพัฒนาการเทรดของท่านไปสู่อีกระดับ